โอ้นี่ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มนะคะทุกคน ดูพระจันทร์นะคะกำลังออกจากเมฆนะคะ เมฆลอยไปนะคะ พระจันทร์กำลังสว่างขึ้นนะคะ เพราะเมฆโดนเมฆบังนะจ๊ะทุกคนนี่ค่ะ นะจ๊ะ ทางอื่นก็ยังมืดอยู่เนาะ เมฆเยอะมากนะคะ นี่ที่ดำๆนี่คือเมฆนะคะ ปกติจันทร์คืนนี้จะสว่างนะคะทุกคน นี่ นะจ๊ะนี่เราออกมาละออกมาละ นะเหลือดำๆนิดนึง ดำๆนั้นเป็นรูปอะไรคะทุกคนดูที่ดูที่ ใครเห็นดำๆมั่งเป็นรูปอะไรปะ เป็นรูปอะไรเนาะนะ ทุกคนดูเป็นรูปอะไรจ้าดำๆอ่ะนะคะออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โหจันทร์ครึ่งดวงค่ะ นะจ๊ะ นี่จันทร์ครึ่งดวงค่ะโอ้สว่างเริ่มสว่างแล้ว โอ้ยจะถูกบังอีกไหมเนี่ย จะถูกบังอีกไหมเนี่ยลอยอีกแล้วเมฆมาอีกแล้วนี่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 เห็นไหม เริ่มบังอีกแล้ว นะโอ้โอ้โอ้เริ่มบังแล้วเริ่มบังแล้ว ท้องฟ้าวันนี้นะคะ ก็มืดอยู่ นะคะ แต่ก็สว่างนิดหน่อยนะ เพราะว่าเมฆบังจันทร์ค่ะทุกคนโอ้ยเริ่มบังอีกแล้ว โอ้ยยา เนาะดูดูดู ดู นะบังยังไงก็ยังมีแสงอยู่นะ สว่างมากเลยค่ะ บังยังไงก็มีแสงอยู่ค่ะทุกคนนี่ นะคะ โอ้ สีดำๆบังอีกแล้ว มีสีดำๆบังอีกแล้ว นี่นะคะ ซูมนิดดิซูมดูสินี่ รูปอะไรเอ่ย <laughs> ให้มองไอ้สีดำๆนะจ๊ะ มองสีดำๆตรงนี้นะจ๊ะ ว่าเป็นรูปอะไรนะคะ นี่ค่ะ นี่ รูปอะไรเอ่ย ทุกคนมองเป็นอะไรจ้า นะ ลองมองดูนะคะ ว่าเป็นรูปอะไรนะคะ เอา เริ่ม เมฆลอยมาบังแล้ว เมฆลอยมาบัง พระจันทร์แล้วค่ะดูโอ้เมฆก้อนนี้ดำปื๊ดเลยสงสัยมืดแน่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มมืดเริ่มมืดเริ่มมืด เริ่มมืดแล้วอ่ะอุ้ย นะ เกือบมืดแล้วเกือบมืดแล้วโอ้ยมืดแล้วนะคะบังมิดเลย แต่ก็ยังมีแสงอยู่นะจ๊ะ สุดยอดเลยดูดิจะออกตอนไหนเนี่ย ไหมยังมีแสงอยู่นะคะทุกคน มืดเนี่ยตรงนี้ก็สว่างอยู่ แถวนี้ยังสว่างอยู่นะ เมฆเยอะมากนะคะ จะออกไหมออกไหมออกแล้วออกแล้วออกแล้ว อุ้ยลุ้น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 ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว โอ้ยในที่สุดก็ออกนะจ๊ะ ก้อนนี้ใหญ่มากเลยอะเมฆก้อนนี้ดำมาก ดำปืดเลยกำลังจะออกแล้วออกแล้ว เย่ ในที่สุดก็สว่างค่ะเห็นไหมเห็นไหม อันนี้เป็นจันทร์ครึ่งดวงนะนะจ๊ะนี่ค่ะ โอ้โหสวยอะ เนาะสวยค่ะ สวยอะเนี่ย อันนี้ซูมใกล้ๆดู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  เนี่ยจันทร์ครึ่งดวงค่ะ สวยมากนะคะ โอ้โหพาชมจันทร์กำลังลอยออกจากก้อนเมฆสีดำนะจ๊ะ สวยจริงๆค่ะสว่างมากโอ้โหสุดยอด นะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ อย่าลืมกดให้กำลังใจด้วยจ้าสว่างมากๆเลยนี่ออกมาแล้ว ไอ้เอ้ย สวยจริงๆโอ้โหสวยอ่ะ ออกมาแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ นะ จันทร์ครึ่งดวงนะคะทุกคน สวยค่ะ นี่สวยนะ เนาะ นะคะโอ้ สวยอ่ะ นี่นี่นี่ ขยาย ให้กว้างนิดนึง แล้วก็ขยายอีกนิดนึงโอ้โหนี่ สวยค่ะ นะจ๊ะจันนะคะจันครึ่งดวงค่ะคืนนี้นะจ๊ะ สวยมากนะคะ เนาะเมฆคอยจะบังอยู่เรื่อยเลย นะจ๊ะขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ เรามาส่องจันทร์กัน อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆจ้า